เราจะมีปัญญาซื้อที่ไหนล่ะครับวันนี้เราขอเชิญผู้แข่งขันท่านแรกนะครับที่จะมาเล่นเกมลีลาท้าเพลงของเราก็คือพี่ทอฟฟี่สามบาทห้าสิบครับเชิญครับ เอาละครับกฎกติกาลีลาท้าเพลงง่ายๆนะครับเราจะมีเพลงให้คุณทอฟฟี่ฟังนะครับส่วนแก๊งตลกหกคะเมนของเราจะเป็นคนทายผมขอเลือกเพื่อนร่วมทีมให้กับพี่ทอฟฟี่แล้วกันผมขอเลือกซาร่าครับ
โอ้
พอเธอไม่คุณเลย
ส่วนอีกคนที่ผมจะให้เป็น ร่วมทีมกับพี่ทอฟฟี่นะฮะคุณบอลครับ
อ่า
โอเคเพราะฉะนั้นครับคุณบอลและคุณซาร่าใส่หูฟังครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ร้องมาร้องมา
ลิ้นกับฟัน
ก็การกระดาษก็ดี
ลิ้นกับฟัน
มากับมาจากกันสู่กับมากับแมวมาจากกันสู่กับถูกทีแต่ไม่เคยมีวิธีลิ้นกับฟัน
ไม่ใช่เพลงลิ้นกับฟัน
คู่กัดคู่กัด
ถูกต้องครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อะไรวะไม่ใช่ไม่ไปไม่เอา
ไม่จริงไม่จริง
ไม่เอา อย่า
เนื้อคู่เนื้อคู่
เนื้อคู่ถูกต้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับดูครับ
ชีหูพี่กุ้งสุดหล่อ
ไอ้ภาคกุ้งสุดหล่อ
สุดหล่อถูกต้องครับ
ฉันยังไม่มืดลง แม้ความรัก
แอนคาราบาว
คาราบาว
คาราบัวลอย บัวลอย
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับไม่ใช่ครับ
เบตามหลวงพ่อคูณ
ไม่ใช่พ่อคูณครับ
อะไรวะ
กรีดยาง
อ๋อไอ้นี่วันนี้พก
วันละถูกต้อง
รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี
มอเตอร์ไซค์ห่าง
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มอเตอร์ไซค์รับจ้างถูกต้องครับ
ผ้าผืนนี้ ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้อง
กรีดยาง
กรีดยาง
ไม่เอา
อะไรวะ คัน
อะไรอ่ะ
กลัว
หนาวหนาว
ไม่ใช่ครับ
เพลง
หนาวใจ
ร้อง วัน
กอดโอบเธอ
อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
อย่า
หมดเวลา
เก่งจังเลย
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรฮะ
ผืนนี้ ฉัน
สแตม
เก็บ
ผ้าผืนนี้
สบู่
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เธอไว้เช็ด
ผ้าเช็ดหน้า
เพลงหยุดก่อนครับ
เปิดให้จบเพลงโอ้ตายไม่ถูก
เพลงนี้คือเพลงชื่อว่าเพลงสบู่ของคุณสแตม
สบู่
นะฮะ
หรือว่าขัดขี้ไข่
อะไรกรีดยางอะไร
เมื่อกี้นะฮะติดอยู่ที่เพลงอะไรนะลิ้นกับฟันน่ะ
ลิ้นกับฟันใช่
มันไม่ใช่ชื่อเพลงลิ้นกับฟันมันชื่อเพลงว่าคู่กัดโอ้โหลีลาของคุณทอฟฟี่นะสุดยอดจริงๆนะฮะเรามาดูแบบว่าที่ทำไปแล้วเนี่ยน่าเกลียดน่าดูแค่ไหนนะฮะเอาละครับไปดูกันเลยครับนี่เพลงแรกเลยนะฮะโอ้โห ไม่ไอเพลงของภาคกุ้งนะฮะเนี่ยโอ้โหไอ นี่ฮะนี่หลวงพ่อคูณฮะหลวงพ่อคูณ วันนี้พบนะฮะลีลาของเขาสุดยอดมากเลยนะครับทำได้ทั้งหมดสี่เพลงครับ
อ๋อเยอะจริง
ๆและท่านต่อไปนะครับที่จะมาร่วมลีลาท้าเพลงของเราผู้หญิงคนนี้นะครับรู้เรื่องเพลงเป็นอย่างดีมากนะครับท่านผู้นั้นก็คือ น้องเอ็ม ถ้าอย่างนั้นพี่เลือกแก๊งตลกหกเขมรของเราสองท่านคือคุณภาคกุ้งและคุณอาร์ตครับพร้อมนะครับมีเวลาให้คุณอิมสองนาทีนะฮะ เริ่มครับ
โอ้โห
อะไรอ่ะ พี่อิมกองไฟไฟกองไฟไฟเปล่า ใบไม้ ไก่ไก่ไก่
เฮ้ย
ชาวนางูเห่า
ถูกต้องครับไปครับไปครับ
ไม่เอาห้ามพูด
ได้ยินไหมว่า
โอ้โห
ใคร
เหวอเหวอ
เคลิ้มร้องไห้เมาพลิ้วเศร้า อะไรวะ อะไรเล่า อะไร
ปวดอุรา จึงรอ
ชะนีลิง
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไร
หาผัว
ไปไหน
แอบท้อง
ใครจะ
เป็ด
สารแหน่แอบ
ไก่
ไก่ไก่ไก่
เสียงใคร
ไก่
ไก่ ไก่อะไรไก่จ๋า
ไก่จ๋าถูกแล้วครับ เร็วฮะเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว
ตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของ
ซอยซอย
จับบัง โคโยตี้
พี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตาย
หลุดโลก
ต้องได้ตับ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 
อะไรวะเด็กสแกน เด็กสกา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันมากผิว
เยอะว่ะ
เปรี้ยวสนุกสนาน
ไม่มีเนื้อเพลงเลยอ่ะ
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ชอบให้เด็กกิน
เพลงวะ
ไม่ยอม
อะไรครับ
คงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ ตับแล้วพี่ยอมตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านะเพลงอะไรเพลงอะไร
อะไร
ได้ลูกเพลง
แปรงฟัน
ปิ๊ง
ตับตับเดอะเดอะ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไม่ใช่เลยฮะเอาให้ได้เอาให้ได้
พุง
ไม่ใช่
ไส้ปอด
ไม่ใช่
เอว
กับพี่แล้วสบาย
อะไรเราไปเยอะ
พี่พาไปกินตับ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 
อะไรวะ
ๆเวลาเหลืออีกสามวินาที
กินตับมาตั้งแต่
ป้าป้า
หมดก่อนแล้วครับเปิดเพลงนี้ให้ฟังครับ
เด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อน
ไอ้ เคฮะเพลงอื่นผมไม่มีปัญหากับเขากับคุณเลยนะฮะ
อะไรของมันวะ
ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋า โอ้ยปวก
เอ็มเอ็ม
ไก่ตรงไหนวะ เราไปดูลีลาของเขาอีกสักครั้งนะฮะว่าลีลาเขาสุดยอดแค่ไหนเชิญทางนี้ฮะ
ไปเลยฟู
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอีวงไฟนะฮะไก่จ๋าไก่จ๋าไม่รู้ชะนีปวกอะไรก็ไม่ใช่เลย
อันนี้เพลงไก่จ๋าเหรอ
ใช่
แล้วลิงมันมาทำไมวะ
นี่ ท่าตับฮะ ขอเสียงปรบมือ สรุปนิดนึงนะครับลีลาท้าเพลงนะครับทำไปได้ สองเพลงครับ เอาคราวนี้นะฮะเราจะมีเกมไฮไลท์หนึ่งเกมนะฮะให้ผู้แข่งขันสองท่านนี้ได้ลองก่อนก็คือเกม